ก็เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 17-18 ปีที่แล้ว
ครับ
ก็เกิดขึ้นกับเพื่อนของพี่นี่แหละ พี่ให้เพื่อนพี่ชื่อไอโย
ครับผม
ไอโยนี่มันจะเป็นแบบว่าฐานะทางบ้านเขาก็คือครอบครัวเขาก็เหมือนแบบฐานะแบบพื้นๆทั่วไปเนาะถามว่าจนไหมก็ไม่เชิงว่าจนอ่ะเหมือนพอกินพอใช้แต่โยนี่คือเป็นลูกสาวคนโตเขาก็เรียนอ่ะก็เรียนจบปริญญาตรี
ครับ ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยพอเขาจบออกมาปุ๊บเขาก็ไม่รู้จะทำอะไร เขาก็ไปเรียนเสริมสวย เหมือนเรียนเสริมสวยเนี่ยจากสถาบันแห่งหนึ่งของโคราช
อื
เขาก็เรียนอยู่น้องอาร์ต
ม ครับ
เคยทันไหมกับหนังสือศาลาคนเศร้า
ศาลาคนเศร้าไม่ทันครับพี่หน่อยคือหนังสือเกี่ยวกับอะไรครับ
มันเป็นเกี่ยวกับความรักคือเหมือนการหาคู่บ้างเขาเหมือนกันว่าไม่เชิงว่าหาคู่หรอกบางทีก็หาเพื่อนคุยเพราะสมัยก่อนเขาจะฮิตการเขียนจดหมาย
อ๋อ อ๋อ อ๋อคล้ายๆนี่ไหมครับคู่สร้างคู่สม
มันก็ไม่เชิงแต่ว่าศาลาคนเศร้านี่เหมือนแบบว่าเอากันเหมือนว่าเราพึงพอใจใครเขาจะมีชื่อที่อยู่ให้เลย
อ๋อครับครับ
แล้วเขาจะเขียนจดหมายแล้วเพื่อนพี่คนนึงก็จะเป็นคนแบบนิสัยไอโยนี่จะเป็นคนนิสัยห้าวๆเป็นคนแบบเฮ้ยกูมาเรียนกูมาอยู่ที่โคราช
ครับ
เพราะว่าบ้านจะอยู่ที่อีสานเนาะ
ครับ
ไอโยมันก็อยู่โคราชแล้วมันอยู่แบบใช้ชีวิตตัวคนเดียวอาศัยแบบห้องเช่าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องเรียนเสริมสวย
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันก็พอมันไปเห็นหนังสือเล่มนึงอุ้ยศาลาคนเศร้าเอาวะตั้งใจเลยเขียนจดหมายเหมือนจดหมายรักปกติทั่วไป
อืม อืม ครับ
มันก็เขียนว่าสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยส่งไปหาผู้ชายคนนี้
อื
ก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งจดหมายตีกลับมา
ม อืม
ก็เหมือนว่าตอบรับกันก็คุยกันปกติโอเคเริ่มมีเพื่อนคุย
แต่ไม่เคยเห็นหน้ากัน
ยังไม่เคยเห็นหน้ากัน
อ๋อครับ
ก็คุยกันปกตินุ่งนิ่งนุ่งนิ่งทั่วไปเหมือนบ่าวสาว
ครับ
พอมันส่งไปคือเป็นผู้ชายแล้วคนคนนั้นเขาส่งกลับมาพอคุยกันแล้วได้ประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือน
ครับ
ผู้ชายคนนั้นอยู่ที่กรุงเทพแต่ไอโยอ่ะมันอยู่ที่โคราชเพราะมันเรียนเสริมสวยอยู่
อืม
มันก็เลยผู้ชายคนนั้นอ่ะก็เลยมาหาไอโยที่โคราช
อ๋อ
ถ้าเป็นน้องอาร์ตเนี่ย
ครับ
กรุงเทพโคราชนี่เมื่อ17 ปี17 17 18 ปีที่แล้วอ่ะ
ครับครับ
น้องอาร์ตจะขับรถหรือจะ แบบจะทำยังไงไปที่โคราชได้
โอ้ถ้า17-18ปีที่แล้วนะครับผมว่า ถ้าทางที่ไปง่ายที่สุดอะน่าจะไปรถทัวร์ เพราะว่าในยุคนั้นนะครับมันยังไม่ได้มี Google Map ที่แบบเฮ้ยบอก location มาแล้วเราก็สามารถขับรถไปได้เลยอะไรเงี้ยก็อาศัยแบบพี่ถ้าถึง location ตรงเนี้ยจอดด้วยนะแล้วเดี๋ยวผมจะต่อรถเองอะไรก็ว่าไปประมาณนั้น
แต่นี่คือความเขา ใช้ความเป็นชายใช้ความจริงใจ
ครับ ครับ
เขายอมขับมอไซค์
อ๋อ
ไปหาไอโยที่โคราช
อ๋อครับครับ
เหมือนแบบว่า ต้องเอาใจแบบแลกใจอะไรอย่างเงี้ยคือเขาตั้งใจจีบสาว
อ่าอ่า ครับครับ
ก็ขับมอไซค์ไป พอไปถึงโคราชก็คือการที่เขาไปถึงที่นู่นคือ ผู้ชายเขาจะขับไปตอนเย็นวันเสาร์
ครับ
ก็ไปถึงที่นู่นค่ำใช่ไหมของวันเสาร์แล้วเขาก็จะเปิด โรงแรมนอน
อ
เปิดโรงแรมนอนแล้วก็วันอาทิตย์คือเขาจะอยู่ประมาณสักคืนสองคืนแล้วเขาเอาใจว่ากลับจาก
ืม
โคราชอ่ะพอเขาขับมอเตอร์ไซค์มา
ครับ
ก็ประมาณตี 2ถึงตี 3อ่ะเขาก็ออกจากโรงแรมเพื่อจะกลับกรุงเทพเขาใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ย
ครับ
เป็นตั้งเกือบปีเลยนะเพื่อจะมาหาไอโยที่โคราช
เดี๋ยวนะ คือเหมือนซ้อมก่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่
ไปโรงแรมไปซ้อม แต่ว่าไม่ได้เจอ
ไม่คือไปหาผู้หญิงคือไปหาไอโยนี่แหละ
อ๋อแต่ว่าไปอยู่โรงแรม
ไอโย คือตัวเขาไปพักที่โรงแรมเพราะว่าไม่อยากไปรบกวนไอโยที่ห้องเป็นสุภาพบุรุษ
อ๋อเป็นสุภาพบุรุษ อ๋อ ผมก็นึกว่าซ้อมไปแต่ไม่ได้เจอแต่คือเจอแต่ไปซ้อมแต่ไปโรงแรม
เจอแต่ว่าคือไปเจอ แล้วไอโยมันก็คือว่า เฮ้ยผู้ชายคนนี้รักกูจริงว่ะ
อ่าครับ
คือเขา support ผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็
ครับครับนะ
support และดูแล take care ตลอด
ครับ
ก็เหมือนว่าชนะใจไอโยจนไอโยแบบพาผู้ชายคนเนี้ย
ครับ
พี่ให้ผู้ชายคนนี้ชื่อแบงค์
ครับผม
ก็พี่แบงค์อ่ะเขาก็ไอโยก็เลยพาพี่แบงค์เนี่ยไปหาแม่เขา แม่ไอโยอ่ะที่บ้าน
ครับ
ก็ ตกลงว่า เราจะแบบตกแต่งกันเมื่อสมัยก่อนนี่ทองนึงอ่ะ น้องอาร์ตเชื่อไหมทองบาทละเท่าไหร่
ถ้าให้ผมเดาประมาณสัก5,000ได้ไหมครับ
ตอนนั้นบาทละ7,000
อืม
บาทละ7,000ตอนนั้นแต่งบาทละ7,000แล้วเงินอีก200,000
อ๋อ
ก็คือคุยกันแล้ว
ครับ
แล้วทีเนี้ยไอโยก็ว่าผู้ชายเที่ยวมาหาแบบมาเปิดโรงแรมแล้วมันก็มาเช่าห้อง
ครับ
ก็คือแบบมันจะไม่คุ้มก็เลยบอกว่าตัดสินใจคือคุยกันแล้วว่า เข้ามาอยู่กรุงเทพด้วยกันเพราะตอนนั้นไอโยมันเรียนเสริมสวยแล้วมันเรียนจบแล้ว
อื ม ครับ
เขามาอยู่ที่กรุงเทพ อยู่โซนแถวพระราม2ไอโยก็ตอนนั้นก็ไปทำงานเสริมสวยในห้าง
ครับ
ก็เป็นพนักงานเนาะ มันก็ทำงานในห้างถามว่ารายได้ดีไหมดีรายได้ดีตอนนั้นรายได้ดีแล้วพี่แบงค์เนี่ยเขาก็ทำงานในโรงงาน
ครับ
ก็อยู่ด้วยกัน แต่ลักษณะตอนนั้นอะ พอไอโยเริ่มแบบมีงานมีการปุ๊บ พี่แบงค์เริ่มเปลี่ยนไป
อืม
ทีเนี้ย ที่เปลี่ยนไปเพราะว่าหนึ่ง ตอนนั้นโทรศัพท์อ่ะมันไม่ใช่แบบระบบทัชสกรีน
ครับเป็นปุ่มกด
เป็นปุ่มกดแล้วก็
ครับ
การรับโทรศัพท์เขาจะแอบคุย
อืม หมายถึงว่าตัวของ
ผู้ชายพี่แบงค์เริ่มแอบคุยเริ่มแบบมีปัญหากับเพื่อน
ผู้ชายแอบคุยครับ อื มๆๆ
เสร็จแล้วทีเนี้ย เพื่อนก็เริ่มแบบว่า เฮ้ยเริ่มนอยเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเพื่อนก็เลยแบบ เออเราเลิกกันเถอะ
อืม
พอเพื่อนบอกจะเลิกกันเถอะผู้ชายอ่ะพี่แบงค์เนี่ย
ครับ
เขาจะแบบเหมือนอ้อนเหมือนออดอ้อนแล้วเขาจะกอดแล้วเขามาจูบมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยื้อ
แป๊บเดียว
อืม
ไอโยคือ หน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใจอ่อน
ใจอ่อนคือแบบว่ามัน
อ๋อ
แต่ว่าลักษณะการใจอ่อนของมันแบบมันบอกว่าตอนนั้นนะก่อนที่จะไปเจอมันอ่ะ
ครับ
มันบอกว่ามันเหม่อมันลอยยังไงไม่รู้เอออไปกับเขา
อืม
แต่เงินเดือนที่ไอโยมันได้อ่ะมันไม่เคยได้จับเลยเป็นพี่แบงค์จับคนเดียว
อ๋อเป็นผู้หญิงแต่ว่าให้เงินผู้ชาย
ใช่คือผู้ชายจับคนเดียวคือบอกว่า
อ๋อ อ้อๆๆๆ
เงินเดือนออกมาเดี๋ยวเขาเก็บให้
อืม
เขาจะซื้อรถคือเขาวาดความหวังไว้กับผู้หญิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
ครับครับ
เหมือนคนเราเนาะผู้หญิงอะแต่ละคนคือถ้ามีครอบครัวเขาก็อยากแบบ ปักหลักอยากมีพื้นฐานที่แน่นและสมบูรณ์
มีครอบครัวที่มั่นคงครับ
ใช่ผู้ชายก็บอกว่าเออเดี๋ยวมีเงินมาเก็บเงินมาปุ๊บจะสร้างบ้านทำนู่นทำนี่
ครับ
เราเป็นผู้หญิงเราก็เฮ้ยใช่ว่าผู้ชายนี่ก็คือสามีที่ดี
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้น พอ เริ่มเก็บเงินได้สักพักหนึ่ง พี่แบงก์ก็เลยชวนไอโยเนี่ยไปเปิดร้าน
ครับ
โดยเปิดร้านเสริมสวยของตัวเอง แล้วเขาก็ได้ล็อกอ่ะคือมันเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไร ตรงนั้นร้านเสริมสวยจะมีอยู่2ร้านแล้วร้านก็ติดกันด้วยห่างกันแค่3ห้อง
อืม
แต่ร้านไอโยคือลูกค้าแน่นทุกวัน
มาเปิดที่หลังแต่ว่า
มาเปิดทีหลังแต่แน่นลูกค้าแน่นทุกวัน
ลูกค้าเต็มตลอด โอ้
แต่ไอโยไม่เคยได้จับเงินแม้กระทั่งบาทเดียว
อืม ครับ
ทีเนี้ยพี่แบงค์อ่ะเขาจะกลับบ้านของเขาอ่ะ
ครับ
ที่ อีสานใต้ เนาะ
ครับ
เขาจะเป็น พอพี่แบงค์เป็นคนอีสานใต้เขาจะกลับทุกเดือน
ครับ
แล้วกลับมาทีไรอ่ะ ลูกค้าจะมาที่ร้านเขา มาทุกวันไม่ยืดก็สระไม่ดัดก็ม้วน
อ๋อ
แล้วแต่ละเคสแต่ละอย่างแต่ละช็อตที่เขาทำอ่ะคือมันเป็นเงินที่หลักพันขึ้น
โอ้โฮวันหนึ่งก็มีเป็นหมื่นนะ
วันหนึ่ง ใช่แต่ไอโยไม่เคยได้เห็นเงินแต่พี่แบงค์อ่ะ
ครับ
เขาจะมีทองใส่
ครับ
5 บาทบ้าง คอนี้5 บาทแขนอีก3 บาท
อ
แล้วมีรถื
ม
เหมือนรถกระบะขับ
ครับ
เริ่มมีแต่ไอโยคือไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อืม
มันไม่เคยได้จับเงิน
อืม
พอเริ่มมีร้านปุ๊บไอโยเริ่มเปลี่ยนไปคือ การทำงานของมันมันเริ่มเหม่อลอย
เนาะ
เริ่มเหม่อเริ่มลอยเหมือน กระจิกกระใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ครับ
แล้วคือเวลาพูดไปอย่างเงี้ย มันแบบว่าคุยกันอะอย่างเงี้ยเราคุยกันพอเข้าใจ
ครับครับ ครับ
สักพัก ฮะแกว่าอะไรนะ
อ๋อ
มันจะย้อนย้อนย้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือน
เหมือนก็รู้เรื่องไปแล้วแต่ว่าสักพักก็ลืมแล้วก็อ้าวเมื่อกี้พูดอะไรนะขออีกทีอะไรแบบนี้
ลืม ใช่ประมาณนั้น
อ๋อครับ
ทีนี้สบจังหวะที่ว่าตอนที่ไอโยมเปิดร้านพี่ก็เริ่มไปหามันละ
ครับ ครับ
ก็เริ่มไป หามันว่าเอ้ยเพื่อนเปิดร้านตรงนี้นะเราก็ไปเที่ยวไปกินแล้วช่วงนั้นพี่จะไปหาโยบ่อยไปทุกอาทิตย์เพราะหนึ่งพี่เริ่มเรียนเสริมสวยด้วยแล้วพี่ก็อยากได้ไปความรู้กับมัน
ครับ ครับ
ก็ไปช่วยมันบ้างอะไรบ้าง มันจะมีอยู่วันหนึ่งพี่ไปนอนที่บ้านมัน ทีเนี้ยการนอนในร้านมันก็เป็นร้านเล็กๆเนาะ มันก็จะมีแฟนมัน มีพี่แบงค์นอน
ครับ
ไอโยนอน พี่นอน
ครับ
แล้วก็มีไอเจี๊ยบนอน
ครับ
ก็จะนอนด้วยกัน4 คน พอนอนอะแต่ความรู้สึกพี่อะ พี่คิดว่าเหมือนมีคนเดินอยู่ท้ายอะ
ครับ
เดินอยู่ท้ายแบบเหมือนปลายเท้าอะ
ครับ
เดินพี่ก็คิดว่าเป็นพี่แบงค์
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บพี่ก็ไม่กล้าคุย พี่ก็ไม่กล้าบอกเนาะเพราะว่ามันมีแต่ผู้หญิงแล้วทีพี่แบงค์คนเดียวพี่เป็นผู้ชายเช้ามาพี่ก็มาเล่าให้พี่แบงค์ให้ไอโยฟัง โยเมื่อคืนน่ะผัวมึงเข้าห้องน้ำเปล่า บอกห้องน้ำแม่นอนข้างกูนี่กูนอนกอดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็ว่าเออช่างเถอะหรือมันหลับยาวอะไรอย่างเงี้ย บอกกูนอนกอดอยู่นี่มันจะมาเดินได้ยังไงกูนอนกอด
อืมอืม
พักหลังมาเริ่มแบบพี่แบงค์เริ่มเปลี่ยน ไอโยเริ่มเหม่อลอย จากคนที่มีเนื้อมีหนังผิวขาว เริ่มคล้ำ
อืม
เป็นผู้หญิงที่คล้ำลงผอมพูดอะไรนี่จะย้ำคิดย้ำทำอย่างนั้นตลอด
ครับ
จนพี่แบบมองไอโยแล้วบอกว่าโยมึงเป็นไร มันก็ฮะเป็นไร
อืม
พูดแล้วก็หัวเราะ <laughs> แล้วก็นิ่ง
อืม
แต่ทีนี้พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรพี่ก็คงว่ามันทำงานแล้วมันเครียด
ครับ
เพราะมันเคยบ่นว่า เฮ้ย พักนี้พี่แบงค์โทรหาผู้หญิงคนอื่นบ่อย แต่พอแบบเวลามันทะเลาะกันอะแล้วพี่แบงค์อะมากอดมันแค่มากอดมันแล้วก็หอมมันนะ
อืมอืม
มันจะอ่อนแล้วมันจะแบบ
อารมณ์เปลี่ยน
คล้ายๆแบบ อารมณ์เปลี่ยนแล้ว
อืม
รักผัว
อาครับเข้าใจครับ
ประมาณนั้น จนวันหนึ่ง พี่แบงค์ไม่กลับบ้าน
ครับ
เหมือนเขาไปอยู่ กับผู้หญิงหรืออะไรไม่รู้ไม่เข้าบ้านเลยเขาบอกว่าเขาเอาของไปขายเหมือนเขารับเศษเหล็กอะไปขาย
อืมอืม ครับ
ไม่กลับบ้าน แล้วไอ้โยมมันกระวนกระวายพอกระวนกระวายเสร็จแล้วปุ๊บอะ มันมีผ้าถุงคือมันพกผ้าถุงแม่มันอะมาไว้
ครับครับ
แล้วมันตอนนั้นมันอาบน้ำมันเลยเอาผ้าถุงมาใส่
อืม
เหมือนอาบน้ำมันเอาผ้าถุงครอบหัวอย่างนี้เนาะ
อืม
พอครอบหัวเสร็จแล้วปุ๊บ มันเหมือนได้สติอ่ะ มันว่าเฮ้ย พี่แบงค์ไปไหนวะ
อา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วโทรหา พี่แบงค์ก็โทรมาด่ามันคือแบบทะเลาะกัน
อืม
ตัวไอโยคือเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบคือกูไม่ชอบอะไรที่มันไม่ใช่กูจบ
ตัดเลย
ตัดเลย
ครับ
คืนนั้นมันแพ็คเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าเลย มันไป
อืม
พอมันไปเสร็จแล้วปุ๊บอะเหมือนพี่แบงค์เขารู้หรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เขารีบกลับมาแล้วก็มาทันกับมันตลอด
ครับ อ๋อก็คือแบบเสี้ยวสุดท้ายคือต้องได้ง้อก่อนที่จะจากกัน
ใช่
อืม
มันก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
อืม
พี่ว่า เฮ้ยโยมึงโดนของไปมึงไหวไหมฮะโอ้ยใครจะมาทำของใส่กูอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
พี่ก็ถามนะมึงโดนของไหมกูว่ามันแปลกๆนะมันบอกว่าโอ้ยใครจะมาทำของใส่กูพอพูดแล้วก็
อืม
<laughs> เหมือน
อืมๆ
เขาเรียกอะไร
บุคลิกแบบสองบุคลิก
คล้ายๆ ใช่
อาครับ
แล้วทีนี้พี่ก็เลยแบบ เอ๊ะมันเรื่องของผัวเมียหรือเปล่าวะกูไปล้ำเกินไปเดี๋ยวกูก็เป็น
อา อาเดี๋ยวอาใช่ครับๆ
หมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คิดอย่างงี้ ทีนี้พี่ก็เลย ตอนนั้นมีเพื่อนเขาจะไปลงใต้ก็ไปใต้ด้วยกัน
ครับ
พอไปใต้ด้วยกันปุ๊บ พี่ก็ชวนไอโยไป
ครับ
ไอโยก็ไปโดยที่แบบไปเสื้อผ้าแค่ชุดเดียวคือชุดติดตัว
อืม
แล้วไอโยไม่มีเงินสักบาทที่ไป
อืม
คือมันไม่รู้มันไปยังไงโทรศัพท์ก็ไม่มีใช้ในเมื่อทุกคนเขามีโทรศัพท์ใช้แต่มันไม่พกอะไรเลย
ครับ อืม เดี๋ยวนะตั้งแต่พี่โยมาอยู่กับพี่แบงค์เนี่ยเริ่มแบบว่าจากที่เคยมีก็ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีใช่
อืมอันนี้เริ่มแปลก
พอแบบมันเลื่อนลอยด้วยพอไปถึงปุ๊บ
ครับ
พาไปวัด ไอโยไม่ไปไหว้พระ เคยไปที่ใต้นี่จะมีเขาเรียกอะไรหุ่นโนรา
อา ครับ
มันจู่ๆมันเดินไปยกมือไหว้
ครับ
ยายยกมือไหว้มโนราแต่พี่ไม่รู้ว่ามันอธิษฐานอะไรพี่เห็นยกมือไหว้ปุ๊บ
ครับครับ
แล้วก็มาเดินรอที่รถ
ครับ
พอมารอที่รถปุ๊บ มันเหมือนได้สติ มันบอกว่า
อืม
ให้ทุกคนกลับไปเลยมันจะอยู่ที่นี่
อืม แต่ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไร
อืม
จนพี่บอกว่ามึงจะไปอยู่ไหน ก็เลยตัดสินใจไปอยู่ที่นี่เพราะว่ามันเป็นร้านของ เขาเรียกอะไรเป็นคล้ายๆญาติกันน่ะ
ครับ
พวกพี่ก็เลยไปส่งมันที่นั่น
ครับ
พอไปส่งมันปุ๊บมันอยู่ได้ประมาณเกือบเดือน พี่แบงค์ตามหามันตลอด
อ๋ออืมๆ
โดยไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน จน วันหนึ่ง ตัวไอโยมบอกว่า มันไม่ได้คิดเรื่องของพี่แบงค์อะนะ
ครับ
จนวันหนึ่งมันบอกว่ามันไม่รู้เป็นอะไร คิดถึงพี่แบงค์มากคิดถึงใจจะขาดเป็นร้อนๆวูบวูบวับแบบ
อืมอืม
มันนอนไม่ได้กินไม่ได้อะ
ครับ
คิดถึงเขามากคิดถึงใจจะขาด แล้วทีเนี้ยมันร้อน
ครับ
พอมันร้อนเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็เลยไปเล่าให้น้าฟังพอน้าบอกว่า โย มึงลองสวดอิติปิโสสิ
อืม
มึงสวดสัก3จบ ไอโยตัดสินใจนั่งสวด
ครับ
สวดสวดสวดไป3จบ เช้ามา พอเช้ามาปุ๊บพี่แบงค์มาที่บ้าน
บ้านน้า
น้าของมัน
อืมรู้ได้ไง
ที่อยู่ที่ใต้
อืมครับ
รู้ได้ไง จนพี่โยถามว่าจนพี่แบงค์ถามว่า โย คิดถึงพี่ละสิท่า นอนไม่หลับใช่ไหม
อืม อืม
แต่ไอโยไม่พูดอย่างนั้นไอโยบอกว่านอนหลับสบายดีเหมือนแย้งแต่สักพัก
ครับ
พี่แบงค์อะคว้าตัวมันปุ๊บ
มากอด
แล้วก็เอาปากจูบปากคือมันไม่เหมือนจูบธรรมดาแบบแค่จูบแบบเอาปาก
แตะกันเฉยๆ
ประกบปากเฉยๆมันเลยบอกว่านะหนูจะกลับกับพี่แบงค์
อืม อุ้ยอีกแล้ว
มันผิดปกติไหม
อืมครับครับ
พอกลับมาปุ๊บ พี่แบงค์พามันไปที่ อีสานใต้ไปบ้านพี่แบงค์
ครับ
โดยที่ พามันบอกว่าไปหาหลวงปู่มันก็เข้าใจไปหาพระ
ครับ
แต่จริงๆแล้วหลวงปู่ที่พี่แบงค์พูดอ่ะ เป็นคนที่แบบว่า โกนหัว แต่ว่าใส่ชุดเหมือนชุดขาว
ครับ
แต่ของที่อยู่ข้างหลังอ่ะที่เป็นเหมือนตำหนัก
อ๋อให้นึกเหมือนตำหนักร่างทรงอะไรประมาณนั้นครับ
ใช่แต่ว่าจะไม่มีพระพุทธรูป
เอาแต่ของขลังมีหมดแต่พระพุทธรูปไม่มี
มีหมดพระพุทธรูปไม่มี
อ๋อนี่แปลก ครับ
แล้วคือคนไปรอตรงนั้นเยอะมาก
อืม
คือไปทำเขาบอกว่า ไปก็เลยบอกว่าบอกให้โยไปเดี๋ยวพระอาจารย์จะทำแบบว่าเหมือนพิธีผูกขวัญคือการผูกข้อมือเป็น
ครับ
สายสิญจน์สีแดง
ครับ
ผูกใส่กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วไอโยก็เหมือนว่ากลับมาอยู่กับพี่แบงค์คือรักเขาลงเขาหาเงินเท่าไหร่ก็ให้เขาหมดโดยที่ไอโยไม่มีเงินติดตัวสักบาท
อืม อืม
หาได้เท่าไหร่ คือพี่แบงค์ไม่ต้องทำงานอะไรเลย
ครับ
ก็อยู่กันได้มาสักพักหนึ่ง แต่พี่แบงค์เริ่มไปติดสาวแล้วไปติดสาวทำงาน ออฟฟิศกันแล้วค่ะออฟฟิศหนึ่ง
ครับ
จนสามารถเริ่มปอกลอกผู้หญิงคนนั้นได้ได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถ
โอ้โฮ
แต่เหมือนว่าลืมเติมของใส่ไอโย
เออ
ไอโยมันเริ่มถอยออก
ครับ
พอเริ่มถอยออกเสร็จแล้วปุ๊บไอโยกลับใต้ไปที่ใต้เหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้น้ำบอกว่า มึงไม่ต้องไปไหนนะมึงสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ
ครับ
ไอโยก็เริ่มทำทำทำแต่ พอสักพักพอเขาไปเริ่มติดต่อออฟฟิศ
ครับ
ก็ไปเจอ ผู้หญิงร้านทอง
ครับ
เจ้าของร้านทอง สองคนนี้เริ่มทะเลาะกันแต่พี่แบงค์ต้องพยายามถอยห่างออกมาเพราะว่าแล้วเขาก็ต้องเหมือนเกาะผู้หญิงต่อก็คือต้องกลับมาหาไอโยอีก
อืม
แล้วเขาก็เหมือนไปหา เขาเรียกอะไรหลวงพ่อ
ครับ
ให้เรียกร่างทรงกันแล้วกันนะอะไรง่ายๆแล้วทีนี้เขาก็กลับไปที่นู่นโดยที่เอาของไอโยไปด้วย
ครับครับคนมีของ ครับ
ทีนี้พอไปทำเสร็จแล้วปุ๊บไอโยเป็นเหมือนเดิมคิดถึงเขา
อื
ร้อนรุ่มกระวนกระวายแบบ
มอืม
คือนอนไม่หลับจน
ครับ
น้าโยแบบว่าเห็นแล้วอะ บอกมึงไม่ต้องไปไหนมึงสวดมนต์ไหว้พระ สวดอิติปิโส พอพูดคำนั้นปุ๊บไอโยมันทำแล้วทีเนี้ยเหมือน พี่แบงค์เขาจะได้ของมาจะทำของจะไปฝังที่บ้านหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
เขาขับรถไอโยไปเพื่อจะไปหาคิดว่าไอโยกลับไปที่บ้านก็เลยกลับไปที่บ้านต่างจังหวัดที่อีสาน
ครับ
พอขับรถไประหว่างทางช่วงที่จังหวะที่ไอโยมันสวดมนต์อ่ะ
ครับ
พี่แบงค์ขับรถประสานงา
อืม
ชนกับ10 ล้อ
โอ้โฮครับ
แต่ทีเนี้ยพี่แบงค์ไม่เป็นอะไรรู้ไหมอะไรร่วง
อะไรครับ
หุ่นขี้ผึ้ง
หุ่นขี้ผึ้ง
ร่วงออกข้างทาง
หุ่นตัวใหญ่ไหมครับพี่
ไม่ตัว
หน่อย
ประมาณ
เหมือนหุ่นฟาง
ใช่ไม่หุ่นขี้ผึ้งประมาณสัก5 นิ้วอ่ะ
5 นิ้วอ๋อครับ
แล้วเป็นผู้ชายผู้หญิงประกบกัน
อ๋อแค่คู่เดียว
คู่หนึ่งแล้วไม่ใช่สายสิญจน์พันนะ
ครับ
เป็นกางเกงในของไอโย
อ๋อครับครับ
พันหุ่นตัวนั้น มันร่วง
อืม
แล้วทีเนี้ย พอพี่แบงค์ไปถึงที่บ้าน เพื่อจะเอาไอโยกลับ
ครับ
จู่ๆอ่ะ แม่ไอโยบอกว่าไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่าลูกสาวอยู่ไหน
อืมๆ
แต่เหมือนโดนอะไรไม่รู้จู่ๆให้ที่อยู่ให้เบอร์โทรทุกอย่างของไอโย
โอ้โฮ ครับ
เหมือนแบบอ่ะพลิกเป็นคนละคนเลยอ่ะ
ครับ
ทีนี้ พอกลับมาหาไอโยอีกไอโยเขาบอกว่าเหมือนแบบ มันสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
ไอโยก็เลยบอกว่า ขอ เลิกขอตัดขาดจากกันแล้วไอโยก็ไม่เจอหน้าพี่แบงค์
ครับ
แต่ทีเนี้ยหลานพี่แบงค์เลยโทรติดต่อไอโยมา
ครับ
ทางแชทเนาะ พอเรื่องนี้มันยืดเยื้อก็เกือบ10 ปี
โอ้โฮตัดไม่ขาด
คือตัดไม่ขาด
อืม
จนไอโยตัดสินใจไปอยู่เมืองนอก
ครับ
ตอนนี้ชีวิตมันดีขึ้นมาก แล้วทีนี้คำเฉลยมาเฉลยตรงที่หลานพี่แบงค์
ครับ
โทรมาบอกไอโยเพราะว่าหลานคนนี้ไอโยคือมันเลี้ยงและส่งเสียมัน
อืม
ส่งเสียแบบหลานพี่แบงค์เขาก็เลยแบบว่าสงสารไอโย
ครับครับ ครับ
ก็เลยบอกว่า พี่โย หนูจะเล่าอะไรให้ฟังช่วงจังหวะที่พี่โยไม่อยู่อ่ะ พี่แบงค์อ่ะจะไปกับหลานผู้ชายคนนึง กลับบ้านเขาจะเอาเสื้อชั้นในกางเกงใน ของพี่โยไป เพื่อจะไปให้หลวงพ่อไปให้ร่างทรงคนเนี้ยทำให้
ครับ
เติมของให้ตลอด แล้วทีเนี้ยไม่ใช่เฉพาะของพี่โยนะ
ครับ
ของผู้หญิงที่อยู่ออฟฟิศด้วย
อ๋อทุกคน
ของผู้หญิงที่ร้านทองด้วย ทุกคน
ครับ
แล้วทีเนี้ย ผู้หญิงที่ทำงานออฟฟิศ ตอนเนี้ยคือเลิกกันแล้วก็ไม่เหลืออะไร
อืม
เป็นหนี้
ที่ไปเอาบ้านเอารถมา
เขาก็ ใช่
อืม
แล้วก็เป็นชื่อผู้ชาย
ครับ
แล้วผู้หญิงที่ร้านทองคือเขาได้เงินก้อนพ่อแม่เขาเห็นผิดปกติ เขาก็เหมือนว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะเอาลูกสาวเขาคืนมา
ครับ
เขาออก และตอนเนี้ยล่าสุดที่เขาได้ยินข่าว ว่าเขาไปเจอ ผู้หญิงทางเชียงใหม่
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าชะตาชีวิตเขาเป็นยังไง จะย่ำจะแย่ขนาดไหนเขาไม่รู้
เออ
เพราะว่าตรงนี้คือไอโยบอกว่าขอตัดขาด
อืม
จากกันเลย แต่ครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เอง เมื่อปลายปีที่แล้วก็ไม่นานนะ
ครับ ครับครับ
ปลายปีที่นาน พี่แบงค์ จู่ๆ เขาทัก แชทไอโยมา
เออ
พอรู้ว่าไอโยมันซื้อที่ที่ใต้
อืม
บอกว่า มึงมีอะไร กูก็จะมีเหมือนมึง
ครับครับ
แล้วมันก็เป็นปริศนาเท่าทุกวันนี้
อ๋อ
เนี่ยเรื่องก็จะประมาณนี้
อ๋อเดี๋ยวนะคือแสดงว่าตลอดระยะเวลาเกือบเกือบ20 ปีนี่คือพี่แบงก์ก็ยังมีนิสัยแบบเดิม
ใช่
คือผู้หญิงที่ไปหลอกอ่ะอันนี้ที่รู้คร่าวๆก็จะมีพี่โยมีสาวออฟฟิศ
ออฟฟิศใช่ร้านทองใช่
มีร้านทอง แล้วที่ไม่รู้อีกอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนแรกบอกว่าหลังจากที่พี่โยย้ายไปต่างประเทศ
ใช่
ก็คิดว่าทุกอย่างจะจบ
จบใช่
อ่า ออฟฟิศสาวออฟฟิศเริ่มตีตัวออกห่าง
ใช่
ร้านทองเริ่มถอยทุกคนเริ่มถอยหมด
ใช่
แต่พี่แบงก์ก็ยังไปหาคนนู้นคนนี้อยู่
ใช่
จนสืบมาได้ว่ามีคนหนึ่งอยู่ ภาคเหนือ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อันนั้นคือที่รู้นะ
ใช่ที่รู้เพราะว่า
ใช่แล้วที่ไม่รู้อีกอ่ะอือหือ
ที่ ไอโยมาเล่าให้พี่ฟังเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเขาก็บอกอยู่ว่าผู้หญิงที่ผ่านมามีทั้งแม่ม่าย
ครับ ครับ
ที่ทางอีสานก็มี
โอ้โห
คือหลอกได้ตั้งแต่ที่ว่าคบกับไอโยมีผู้หญิงประมาณเข้ามาในชีวิตของพี่แบงค์ประมาณ10
ครับ
คน
โอ้
แล้วทุกคนฐานะดีๆทั้งนั้น
ครับครับ
แต่ว่าคือถ้าเกิดคนไหนยังมีประโยชน์กับพี่แบงค์อยู่
ครับ
เขาก็จะพยายามที่จะเติมของ
อื
แต่คนไหนที่ไม่มีประโยชน์คือแบบว่าเออมึงหมดแล้ว
ม หมดแล้ว
เขาก็จะไม่เติมแล้วเขาจะไปหาที่ใหม่
อื
เคยมีช่วงหนึ่งที่ว่า
มโห
สาวออฟฟิศกับร้านทอง
ครับ ครับ
ตบตีกัน
เพื่อแย่งพี่แบงค์
จนใช่แย่งผู้ชายคนนี้
อืมครับ
ถึงขั้นขึ้นโรงพัก
โอ้ยจะ เขาถามว่า ใจดำมากนะ
ถูก
คือใจดำมาก
ผู้ชายคนนี้คือแบบว่าเห็นแก่ตัวมากคือพี่ไปเจอแล้วพี่บ่อกว่าเฮ้ยทำไมพี่แบงค์ไม่ให้ไอโยมันพกเงินบ้าง
ใช ครับ
พกทำไมมันใช้ทำไมแค่กินแค่อยู่พี่ก็จ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันประมาณนั้น
ครับครับ
แต่ว่าถ้าทุกคนเขาดูเผินๆเขาจะบอกว่าพี่แบงค์เป็นผู้ชายที่สุภาพบุรุษเป็นผู้ชายที่อ่อนหวานเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เป็นพี่เห็นเผินๆแกเป็นผู้ชายอย่างนั้น
ครับ
คือเป็นผู้ชายที่ปากหวานเป็นผู้ชายที่แบบ
ก็คือ
อ่อนหวานเป็นสเปคที่ผู้หญิงทุกคนชอบประมาณนั้นน่ะ
อาครับแต่ว่าลึกๆก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
ใช่
หรือจริงๆถ้าเกิดว่ามองกันในเรื่องแบบถ้าทางวิทยาศาสตร์นะพี่หน่อยด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะ หลอกโดยนิสัยของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าอาจจะไม่ต้องพึ่งของก็ได้แต่ด้วยหลักความเชื่อเนาะก็อาจจะเพิ่มความสำเร็จไปอีกนิดหนึ่งโดยการพึ่งของด้วย
ใช่
อืม
แต่ทีเนี้ยพี่จะเล่าให้ฟังว่าจำได้ไหมที่ว่าไอโยมันเขียนจดหมายหาผู้ชาย
ครับ อาครับ
ผู้ชายคนนั้นที่ไอโยทักไปอ่ะ ผู้ชายคนนั้นตายแล้วนะ
อ้าวไม่ใช่พี่แบงค์เหรอ
แล้ว พี่แบงค์เขาเป็นคนสวมรอยเป็นผู้ชายคนนั้นเพื่อจะ ทักหาไอโย
หลอก อ๋อ
มันคนละคน
อ้าวแล้วเขารู้ได้ยังไงครับหมายถึงว่าสวมรอยได้ยังไงอะครับ
เพราะที่แรกก็ตอบจดหมายกันปกติ
ครับ
แล้วทีเนี้ยคือเขามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเขาพี่แบงค์เป็นคนบอกว่าเพราะว่าเขามาเห็นชื่อนามสกุล
อ
แล้วมันไม่ตรืงกับในจดหมายไอโยเลยถามแล้วพี่แบงค์ถึงมาเฉลยว่าอ๋อ
ม
คนเนี้ยตายแล้วเขาเลยบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วครับ
เพราะว่าเป็นทำงานโรงงานเดียวกัน
อา
เราพักที่ละแวกเดียวกันเขาเห็นจดหมายเป็นเหน็บไว้
ก็อืม
เขาก็เลยเอามาอ่านพอมาอ่านเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็เลยเป็นคนตอบเหมือนสวมรอยเป็นผู้ชายคนนั้นเลยเพืราะผู้ชายคนนั้นอ่ะก็เพิ่งเสียวันที่
อ ม
ไอโยอ่ะส่งจดหมายไป
อ๋อก็เลยแบบเหมือนได้ส้มหล่นมาด้วย
ใช
โอ่๊ยน่าสงสารจังเลยสงสาร
ประมาณนั้น
ผู้หญิงทุกคนที่โดนหลอก
เพราะว่า จดหมายสมัยก่อนการเขียนจดหมายหากันเขาจะมีการส่งรูปถ่าย
อืม
พี่แบงค์สงสัยเห็นรูปเพราะไอโยเป็นคนที่ผิวขาวสูงหุ่นดีน่ารักคือแบบเขาเป็นผู้หญิงที่ สามารถประกวดมิสแกรนด์ได้เลย
อ๋อคนสวยคนหนึ่งเลยแหละอื่
ใช สวยสวยแบบธรรมชาติมาก
มครับๆ โอ้ใช้ได้เลยฮะโอ้เดี๋ยวนะคือก็ขอให้ปัจจุบันคนที่กำลัง
ใช่
แบบถ้าสมมติว่าถ้าเป็นชื่อจริงแบบตัวย่อได้ไหมตัวย่อแบบชื่อของพี่แบงค์จริงๆเลยเอาเป็นตัวย่ออะไรเงี้ย
เจอ
ได้ไหม
อ่า ชื่อ
เอาแบบตัวย่อตัวชื่อเล่นตัวย่อพอ
ชื่อเล่นเนาะ
ครับ
ต่อเต่า
ต่อเต่า
อืม
นะฮะก็สำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่แบบกำลังคบกับใครที่เป็นต่อเต่าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่ใช่เต่าทั่วไปนะคือแบบว่าให้ safe หน่อย
<laughs> นั่นแหละฮะก็แบบถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามีอาการแบบนี้แบบว่าเวลาที่ไม่ได้คิดไม่ได้เจอเขาแล้วรู้สึกกระวนกระวายอยากเจอ
<laughs> ใช่ กระวนกระวายใช่
แล้วเขาแบบอยู่ทางภาคอีสานด้วยอีสานตอนล่าง
ใช่อีสานใต
อีสานใต้นั่นแหละฮะก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า
้
คนเดียวกันหรือเปล่า
ใช
ให้ระมัดระวังเอาไว้แต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้เลิกนะ
่ ใช
ให้ระมัดระวังเอาไว้เผื่อว่าจะเป็นคนเดียวกัน
่ เอาอย่างนี้ก็คือให้ใช้สติแล้วก็ให้ใช้สติสมาธิ
ครับ อืม
อันดับแรกคือศีลห้า
ครับผม
ศีลง่ายศีลห้าง่ายๆที่สุดแล้วก็ ที่ไอโยมันรอดไม่ได้เพราะหนึ่งมันเป็นคนที่ชอบทำบุญ
ครับ
แล้วมันเลี้ยงดูพ่อแม่
ครับ
พี่ก็คิดว่าแล้วทีนี้มันนับถือ หลวงปู่ที่บ้าน
อื
นั่นแหละก็พี่ก็คิดว่าสิ่งตรงนี้คือคุ้มครองมัน
ม ครับ
แล้วก็เมียเก่าของพี่แบงก์ก็เสียไปแล้วก็เขาก็เสียไปแล้ว
ครับ
คนที่ก่อนที่จะมาเจอไอโย
ครับ
พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเสียเพราะอะไร แต่ว่าตอนนั้น
ครับ
ไอโยก็ไปสืบมาก็รู้ ที่ไปสืบมาเพราะว่าหลานพี่แบงค์เขามาเล่าให้ฟังว่าคนเก่าที่ตายไปเขาก็หมดเนื้อประดาตัวแล้วก็ฆ่าตัวตาย